ทุกคนรู้หรือยังว่าตอนนี้ร้านบุษบาเป็ดย่างมุสลิม ฮาลาลนะครับเข้าร่วมแอป makan Delivery กับเราแล้วนะครับ ร้านอยู่ติดกับ mini BigC สาขาศรีย่าน แขวงถนนนครชัยศรีเขตดุสิตกรุงเทพนั่นเองนะครับ
สั่ง Delivery ผ่านแอป Makan ได้แล้ววันนี้มีส่วนลดด้วยจ้า แนะนำที่เมนูแรกครับ เป็ดย่าง ราดซอสสูตรทีเด็ดของทางร้านเนี่ย ไซส์นี้เนี่ยขนาดครึ่งตัวนะครับ เนื้อนุ่มหนังบางกรอบละมุนลิ้นมากครับ เมนูที่ สอง ครับบะหมี่เกี๊ยวเป็ดย่างคีบคู่เป็ดหรือบะหมี่นะครับก็ฟินสุดขั้วครับ เมนูที่ สาม เกี๊ยวกุ้งทอดกรอบนะครับแป้งเกี๊ยวเนี่ยทอดมากรอบมากไส้แน่นไม่จกตาเลยครับ เมนูที่ สี่บะหมี่กรอบราดหน้าทะเลนะครับ เมนูที่ ห้า ครับเกี๊ยวน้ำกุ้ง ตัวเกี๊ยวไซส์ big มาถึง ห้า ลูกแน่น ๆ ใครสนใจลองกดสั่ง Delivery ผ่านแอป Makan ที่ใต้คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยจ้า